สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ วันนี้มีเคสเป็นงาน ตัว notebook HP นะครับ HP Pavilain นะครับ ซีรีส์ X สามหกศูนย์ นะครับ มาในอาการ โดนน้ำนะครับ โดนน้ำมา ทำให้เครื่องเนี่ยมีอาการเปิดติดนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็มีไฟที่คีย์บอร์ด แต่ว่า ตัวหน้าจอเนี่ยมืดนะครับ ไม่แสดงผลอะไรเลยนะครับ ทีนี้ ลูกค้าก็เลยส่งเข้ามาให้ทำการซ่อมนะครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ จุดที่ทำการเปลี่ยนตัวอะไหล่จุดที่โดนน้ำไปนะครับ จุดที่โดนน้ำหลักๆเลยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับ ก็จะมี ในส่วนของตัว ชุดไดโอดนะครับ ไดโอดสามขาตรง เอ็ม ดอท ทู นะครับจะอยู่ในใน ชุดตรงนี้นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนก็เปลี่ยนไดโอดไปทั้งหมดสองตัวนะครับ เป็นไดโอดสามขา นะฮะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว อาร์ นะครับ ที่ ทำหน้าที่ จ่ายไฟสามโวลต์นะครับ ให้กับตัวชุดไบออสนะครับ อาร์ ตรงนี้เนี่ยมัน มีการยืดค่าอยู่นะครับ จากศูนย์โอห์มเนี่ยขึ้นไปเป็น M โอห์มเลยนะครับ อ่า ก็ทำการเปลี่ยนตัว R อาร์ ศูนย์โอห์มนะครับ ให้ไฟสามโวลต์เนี่ย ข้ามไปที่ตัวขา ขาหนึ่งนะครับ ของตัว ไบออสนั่นเองนะครับ อ่า นี่เป็น จุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแรมนะครับ อ่า ชุดแรมก็จะมี ตัวอุปกรณ์ที่มันโดนน้ำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัว C นะครับ ตัว C ตัวนี้เนี่ยขามันหายไปนะครับ ตัวขาตะกั่วที่ อยู่ตรงเมนบอร์ดนะครับ มันหายไปก็ต้องทำการ ยกตัว C เนี่ยออก แล้วก็ทำการ โยงลายไฟนะครับ โยงลายไฟให้กับตัวขาตะกั่วที่มันหายไปนะครับ แล้วก็ตัว C ตัวใหม่เนี่ยมาวางนะครับ จุดที่ซ่อมเนี่ยก็จะมี สาม สามจุดใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี ชุดไบออสนะครับ ตัว C แล้วก็ตัว ไดโอดสามขานะครับ แล้วก็ ทำการเคลียร์คราบน้ำนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทำความสะอาดเคลียร์คราบน้ำทั้งตัวเมนบอร์ดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เคลียร์คราบน้ำในส่วนของตัว คีย์บอร์ดด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยลงมาจากตัวคีย์บอร์ดนะครับ เนี่ยก็ต้องใช้ตัวลมนะครับ ในการเป่า เป่าในในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ จะได้แก้ในเรื่องของอาการคีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับ หรือคีย์บอร์ดช็อตนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ แก้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองประกอบเครื่องแล้วก็ลอง test กันดูดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมประกอบตัวเมนบอร์ดเสร็จแล้วเหลือแค่ ในส่วนของตัว แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบกดลงนะครับไม่ได้เป็นแบบสายแพรเนาะ ขันน็อตแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับว่าลืมใส่อะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็ประกบฝาหลังได้เลย อย่างตรงนี้ผมก็จะทำการใส่ฝาหลังนะครับใส่จาก ด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบนนะฮะ ก็กดสลักให้ลงนะครับทุกร่องนะครับแล้วก็ ขันน็อตนะครับที่ ยึดตัวฝาหลังกับบอดี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อกี้ผมโทรเข้ามาครับพี่ให้ยก แม็กเข้ามาให้ดูเลยได้ปะ
อ๋อครับครับเข้ามาได้เลยครับพี่
ใส่ยางรองเครื่องนะครับให้เรียบร้อยนะฮะ โอเค มาลองเปิดเครื่องดูกันนะครับ
อาการเป็นไรครับพี่
คือมันเปิดเครื่องไม่ได้ครับแล้วเมนบอร์ดมันน่าจะเสียพี่แต่ทีนี้ผมจะซ่อมเมนบอร์ดแล้วก็คิดแพงแต่ผมอยากได้ข้อมูลข้างใน
อยากได้ข้อมูลแค่ข้อมูลเหรอครับพี่
ใช่
คือกะไม่ได้ซ่อมใช่ไหมครับอยากได้แค่ข้อมูล
กะคิดว่าจะไม่ซ่อมแต่ว่าถ้าพี่ซ่อมได้แล้วราคามันไม่ไม่ไม่แรงหรอกผมไม่แน่ใจว่าพี่คิดราคายังไง
อืม
คือที่ผมเอาไปให้ที่เขาประเมินมันเหมือนซื้อใหม่เลยพี่
เท่าไหร่ครับ
หมื่นห้า
ประมาณหมื่นหมื่นเลยใช่ไหมครับ ไปศูนย์หรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่ศูนย์ครับ
ร้านนอกเนี่ยเหรอครับ
ร้านนอกเนี่ยเหรอครับ
อันนี้มันปีประมาณไหนครับพี่
อ่าเดี๋ยวรอเปิดเครื่องสักครู่นะครับ
สิบเจ็ด
มันจะเปิด
น่าจะประมาณนั้นแต่ผมจำไม่ได้เลยพี่
เราก็ดับประมาณสองรอบ
ไม่ใช่สิบ
ไม่มีข้อมูลอะไรเลย
นะครับผม
ไม่ใช่สิบเก้าแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอน
มีขามาไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีขาด้วย พอดีว่าที่
ไม่ใช่สิบไม่ใช่สิบเก้าแน่นอน
ประมาณ สิบหกสิบห้าอะไรประมาณย่านนั้นใช่ไหมครับพี่
สิบเจ็ดสิบหกสิบห้านะใช่แล้วทีนี้ผมก็เลยไปที่ ไอ ดี อาร์
ไอเดียศูนย์กู้ข้อมูล
ใช่กะว่าให้เขากู้เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ย เอส ดี มันอยู่ในเมนบอร์ดหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ถอดฮาร์ดดิสก์มาให้เขาเขายังจะกู้ได้
ถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่เสียมันกู้ได้แน่นอนอยู่แล้วครับพี่
ใช่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะผมให้เขาถอดเครื่องแล้วเขาก็เช็คเมนบอร์ดแล้วเขาบอกเมนบอร์ดทีแรกอะร้านนั้นเขาประเมินให้ผมว่ามันน่าจะพังเป็นจุดซ่อมมันไม่น่าแพง
อ่าตอนนี้ก็ขึ้นโลโก้มาแล้วนะครับ
อืม
แต่เขา run ระบบให้ผมแล้วเขาบอกว่ามันต้องยกถอดทั้งแผง
เปลี่ยนทั้งบอร์ดอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งบอร์ด
อ๋อคือเครื่องนี้ถูกแกะมาแล้วถูกไหมพี่
ใช่ แกะแล้วซีล
ไม่งั้นมาเช็คอาจจะไม่ได้ด่วนวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
ได้
หนึ่งเลยต้องแกะซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากพี่ผมกลัวเนี่ยมีรอย
อ่ะตอนนี้ก็
ได้ครับ
มาด้วยกลัววิ่งไหม
ได้ ได้
ติดแล้วนะครับผม
ก็
ถ้าพี่แค่กำหนดบอกผมหน่อยว่าสักกี่วันผมจะรู้เรื่อง
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปให้ว่าแกะมาแล้วมันพอจะซ่อมได้
อ่าได้เลย ได้ผม
อ่าข้อมูล
ไหม
ต้องทำอะไร
ทุกอย่างนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็
ทำอะไรบ้างพอจะกู้ข้อมูลคืนได้ไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เหตุผลสิ่งที่ผมต้องการจริงๆก็คือถ้ามันซ่อมไม่แพง
ข้อมูล
ก็ซ่อมก็ใช้ได้เล่นก็ก็แก๊กๆก็ยังดีแล้วก็ก๊อปข้อมูลออกมาเองทีหลังใส่
อืม โอเค
external
เดี๋ยวเรามาลอง test ในส่วนตัวคีย์บอร์ดกันดู
แต่ถ้ามันซ่อมแล้วมันแพงอ่ะเหมือนแบบ
ซื้อใหม่
หมื่น
ดีกว่า
ได้อะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเราซื้อใหม่ๆได้เงี้ยผมก็อยากได้ฮาร์ดดิสก์ไปเอาให้ ไอ ดี อาร์ เขากู้เท่าที่กู้ไหว
อืม อืม คือตอนเนี้ยผมยังไม่รู้ไงว่าเครื่องปีไหนเพราะว่าแต่ละปีมันใช้
เนี่ยครับคีย์บอร์ดก็ยัง กดได้อยู่
ผมเข้าใจ
แต่ละอันก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบไหนผมจะกู้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับผม ได้เดี๋ยวผมทิ้งเครื่องไว้ที่
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนพี่อัดติดต่อมาแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมพิมพ์ไลน์แล้วมีคนส่ง location ให้ผม
อ๋อ อ่ะ เป็น คนละลายกันอันนี้เป็น ลายที่นี่สาขาผมอันนั้นเป็นโซนกลาง เดี๋ยวผมขอเอส
โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับนี้นะครับ
พีสักครู่นะพี่
ซ่อม ในการโดน
ครับพี่
เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มี เครื่องโดนน้ำเปิดซ่อมเนี่ยสามารถซ่อมกับทาง
iPad นี่เมื่อก่อนมันเรียกว่า New iPad สอง iPad Air สอง
สาขาตามห้างมากมายเลยนะครับมีทั้งหมดหก
แอร์สอง
ใช่
สาขาด้วยกันนะครับ
รุ่นเก่านะ
มีที่สาขา Mega Bangna นะครับ
อืม
Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ
ประมาณเท่าไหร่
เดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับผมถ้า
แอร์สอง
ต้องต้องการงานด่วนเรารับได้เลยก็มาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับผม
อยู่ประมาณ สองพันสองนะพี่แต่ไงลองเอาเครื่องมาดูก่อนว่าเป็นเครื่องรุ่นไหนพี่
สำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับผมขอบคุณ
ถ้าเป็นแอร์สองเนี่ยสองพันสองแน่นอน
ทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยครับขอบคุณครับ